เหล็กฐานรากคืออะไร
เหล็กฐานรากคือโครงสร้างเหล็กที่ใช้ในส่วนของฐานรากของบ้าน เช่น ฐานเสา ฐานแผ่หรือฐานใต้ดิน มีหน้าที่ช่วยรับน้ำหนักจากตัวบ้าน และถ่ายลงสู่ดินอย่างปลอดภัย
ทำไมต้องใช้เหล็กเสริมในฐานราก
เป็นเพราะว่าคอนกรีตอย่างเดียว มีความแข็งแต่ไม่ยืดหยุ่น การใส่เหล็กเสริมช่วยให้ฐานรากรับแรงดึง แรงอัด และแรงเฉือนได้ดียิ่งขึ้น ทำให้โครงสร้างแข็งแรงไม่แตกร้าวง่าย
เหล็ก SD30 กับเหล็ก SD40 ต่างกันยังไง
SD40 เหล็กข้ออ้อย มีแรงดึงสูงกว่า ใช้ในงานที่ต้องรับน้ำหนักมาก เช่น ฐานราก หรือเสา ซึ่งโดยทั่วไปงานฐานรากจะนิยมใช้ SD40 มากกว่า SD30 คือเหล็กเส้นกลม ใช้ทั่วไปในงานเสริมกำลังน้อย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่างานฐานรากของบ้านเราดีหรือไม่
ข้อ 1 มีการใช้เหล็กที่มีมอกมาตรฐานอุตสาหกรรม ข้อ 2 ผูกเหล็กหนาแน่นเว้นระยะตามแบบ ข้อ 3 มีวิศวะหรือผู้ควบคุมดูแลหน้างาน ข้อ 4 มีการตรวจสอบก่อนเทคอนกรีต
เพราะเราเชื่อว่าบ้านที่ดีเริ่มจากโครงสร้างที่มั่นคง ขอบคุณที่รับชมครับ